อ่าโอเคนะครับผมก็ได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยละนะครับ ในส่วนของเหรียญ BNB ที่เราถอนไปนะครับ ก็ได้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเหรียญ BNB ฟรีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับ ใครที่สนใจในเรื่องของการหาเหรียญคริปโตเนี่ยฝากเพิ่งกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีเหรียญ BNB อยู่ในกระเป๋า FaucetPay นะครับ ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สามสี่ห้าสามหนึ่งแปดหก นะครับผม อันนี้เนี่ยได้จากการทำฟรีมานะครับ เดี๋ยวเรามาคำนวณดูนะครับว่าเป็นเงินกี่บาทนะครับ ผมก็ประมาณ ห้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับ วิธีการคำนวณเหรียญ BNB นะครับ ก็ให้เราทำการค้นหาที่ Google นะครับ เขียนคำว่าแปลงค่า BNB นะครับ ราคาของเหรียญ BNB นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไทยนะครับ ต่อ หนึ่ง เหรียญ BNB นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูที่เว็บไซต์ที่จะทำเงินเหรียญ BNB กันนะครับผม ในส่วนของเว็บนี้นะครับผมมีชื่อว่า Free Binance นะครับผม Free Binance นะครับผมก็เป็นเว็บในส่วนของการทำเหรียญ BNB นั่นเองนะครับ ผมเคยรีวิวไปหลายรอบมาก แล้วก็ไม่ได้รีวิวไปหลายเดือนเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตการถอนเงินให้ดูนะครับ วิธีการสมัครของเว็บนี้เนี่ยดูด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ ผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนไว้แล้วนะครับ สามารถสมัครได้ทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็คอมพิวเตอร์เลยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะสอนการสมัครอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ สำหรับลิงก์การสมัครนะครับ จะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับ สามารถไปกดสมัครกันได้นะ เมื่อเรากดมาแล้วเนี่ย ตรงคำว่าชื่อผู้ใช้นะครับ ให้เราตั้งเป็นชื่อเล่นหรือว่าชื่อจริงภาษาอังกฤษบวกกับตัวเลขก็ได้นะครับ อีเมลนะครับ เป็นอีเมลที่เราสามารถเข้าสู่ระบบในอีเมลนั้นได้นะครับ เพื่อที่จะยืนยันการสมัครนะครับผม สามนะครับผมรหัสผ่านนะครับ อย่างน้อย แปด ตัวขึ้นไปนะครับ มีภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก ตัวเลขเครื่องหมายสี่เหลี่ยม หรือว่าเครื่องหมายดอกจันด้วยก็ได้นะครับ จากนั้นก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่ง แก้แคปชั่นนะครับ แล้วก็กดสร้างบัญชีได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราเข้าไปเช็คในส่วนของอีเมลด้วยนะครับ ว่ามีการยืนยันในอีเมลหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้แล้วเนาะ ถ้ามีการยืนยันในอีเมลเนี่ยก็แนะนำให้เรายืนยันในอีเมลด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็อยู่ในส่วนของหน้าเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเมนูต่างๆนะครับ ว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ สำหรับด้านบนนะครับ ก็จะมีแผงควบคุมนะครับ ผมเป็นในส่วนของอ่า Binance Coin เนาะ จะมีเมนู Faucet นะครับ โฆษณา พี ที ซี ลิงก์สั้นนะครับ Offer การอ้างอิง แล้วก็เกมคงที่นะครับ ต่อไปเป็นการขุดนะครับ ผมก็การขุดเหรียญนะครับ รับพลังงานนะครับ ผม ต่อไปเป็นการเงินนะครับ ก็จะมีเงินฝาก และก็ถอนเงินนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราสมัครเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรามากดที่การตั้งค่านะครับผม กดมาที่การตั้งค่านะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราดูไปที่ที่อยู่อีเมลของ FaucetPay นะครับ ตรงนี้เนาะจะเป็นการใส่ในส่วนของอีเมล FaucetPay ในการรับเงินนะครับของเหรียญ BNB เนาะก็ให้เราใส่ลงไปในช่องแรกนะครับ ถ้าเราใส่อีเมลไม่ได้นะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่เงินฝากในกระเป๋านะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปตรงคำว่า BNB นะครับผมให้เรานำลิงก์ตรงนี้เนี่ยมาใส่ในส่วนของตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านแล้วก็กดบันทึกแค่นี้เองนะครับ ง่ายๆเนาะเป็นการใส่เพื่อที่จะถอนเงินนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับมาดูที่แผงควบคุมนะครับ ก็คือหน้าแรกเนาะตอนนี้เนี่ยผมมียอดเงินอยู่ในกระเป๋าเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองหกหนึ่งสองเจ็ดหก บี ที ซี อ่า BNB นะไม่ใช่ บี ที ซี นะครับ เป็นอ่าเงินคงเหลือในเว็บเนาะแล้วก็มีพลังงานนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสอง พลังงานนะครับ ที่จะเอาไว้ใช้ในการขุดเหรียญ BNB นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นยอดเงินที่ผมถอนออกไปทั้งหมดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ จากเว็บนี้เนาะก็เป็นเงินกี่บาทเดี๋ยวเรามาคำนวณดูนะครับ เป็นเงินก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ ขึ้นลงตามราคาเหรียญของ BNB นะครับสำหรับวิธีการทำนะครับ ก็ให้เรากดไปที่ยอดด้านบนนะครับคำว่า Binance Coin นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Faucet นะครับ จากนั้นนะครับผมก็ให้เรานะครับทำการแก้แคปชั่นนะครับจักรยานยนต์นะครับผม แล้วก็กดต่อไปนะครับ จักรยานยนต์เหมือนเดิม ตรวจสอบนะครับ ผมให้มันขึ้นติ๊กถูกแบบนี้นะครับ เราเนี่ยจะได้รับจำนวนนะครับ เก้าสิบหก ซาโตชิของ BNB เนาะ กดเรียกร้องตอนนี้นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็รอเวลานับถอยหลังอีก สิบ นาทีนะครับ เราจะกดเคลมได้ทุกๆ สิบ นาทีนะครับ ผมก็สามารถมากดเคลมได้เลยนะครับ ในส่วนของเหรียญ BNB ฟรีนะครับ จะได้รับพลังงานนะครับด้วยนะครับผม อันนี้คงเหลืออยู่ที่ ยี่สิบเก้า พลังงานนอกในการเคลมเหรียญตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นการดูเว็บไซต์โฆษณานะครับ เป็น พี ซี โฆษณาเนาะ แล้วก็กดดูโฆษณาตรงนี้ได้นะครับ กดเข้าไปเลยนะ เมื่อเรากดมาแล้วเนี่ยจะมีเวลานับถอยหลังด้านบนตรงนี้นะครับ ตามจำนวนเวลาที่เขากำหนดไว้ก็คือ สิบ วินาที เราก็รอเวลาตรงนี้หมดนะครับ แล้วเราก็แก้แคปชั่นนะครับ แล้วเราก็ดูนะครับว่าเขาให้เราแก้อะไรนะ กดต่อไปนะครับ แค่นี้เอง กดยืนยันนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็กากบาทปิดไปได้เลยนะครับ ยอดเงินเนี่ยจะไปรวมอยู่ที่ยอดสมดุล หรือว่ายอด balance ของเรานะครับ ตรงแผงควบคุมเนาะ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นลิงก์สั้นนะครับ ในส่วนของลิงก์สั้นตรงนี้นะครับ ผมก็จะเป็นในส่วนของการแก้ short link นะครับผม การแก้ short link เนี่ยเราก็สามารถกดเยี่ยมชมได้เลยนะครับ แล้วเราก็รอสักครู่นะ จากนั้นนะครับผมก็ให้เรารอเวลานะครับผมนับถอยหลังเนาะ แล้วเราก็ทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราสามารถแก้ captcha อยู่ที่ประมาณหนึ่งทับสี่นะครับ ทั้งหมดสี่รอบเนาะ กดถัดไปนะครับ โฆษณามันจะเด้งบ่อยมากนะครับ เพราะว่าเว็บโฆษณาเยอะนะนะครับ กดถัดไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคนะครับผมเมื่อเรากดมาแล้วนะครับ ถ้าเจอแบบนี้เนี่ยให้เรากดทางด้านซ้ายมือนะครับ เป็นการกดปิดเนาะ อ่าเมื่อเรากดไปแล้วเนี่ยเราก็รอสักครู่นะครับเขาจะมีให้เรารอการกดรับลิงก์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณ เจ็ด วินาทีนะครับ บางอันเนี่ยก็ สิบสี่ วิเนาะให้เราดูดีๆนะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมากดรับลิงก์ตรงนี้นะครับผมปิดโฆษณาไปก่อนแล้วก็กดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โฆษณามันจะเด้งนะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นเมนูการขุดนะครับผมสำหรับการขุดตรงนี้นะครับ เราจะต้องมีพลังงานนะครับ ที่เป็นสายฟ้าสีฟ้าตรงนี้นะครับ ในการขุดเหรียญ BNB นะครับ วิธีการทำนะครับ ก็ให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างนะครับผม จากนั้นนะครับผมก็ให้เราดูตรงคำว่า Binance Miner นะครับ จะมี ห้า ยี่สิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย เนี่ย ให้เราทำการกดไปแบบนี้เลยนะครับ กดไปนะ เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มกำลังขุดของเรานะครับ กดไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ ถ้าเรามีพลังงานเยอะเราก็กดไปเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ในส่วนของการทำการขุดนะครับ จากนั้นเนี่ยวิธีการดูว่าเรามีพลังงานเท่าไหร่ในการขุดเหรียญ BNB นะครับ ก็คือตรงนี้เลยนะ จะมีพลังงานอยู่นะครับ ผมมี หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสองจุดสองหก พลังงานนะครับในการขุดของ BNB นะครับ และก็รางวัลโดยประมาณที่เราจะได้รับจากการขุดเหรียญ BNB ตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบ ซาโตชิของ BNB นะครับ เราจะต้องรอเวลาทางด้านซ้ายมือตรงนี้เนี่ยให้ครบนะครับ เมื่อหมดเวลาแล้วเราถึงจะได้รับเงินรางวัลตรงนี้ไปนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมก็เป็นในส่วนของการถอนเงินนะครับ ก็ให้เรากดไปที่เมนูการถอนนะครับ แล้วก็ดูยอดขั้นต่ำของเรานะครับ ว่าเราเนี่ยมียอดขั้นต่ำแล้วหรือยังนะครับสำหรับขั้นต่ำจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ซาโตชิของ BNB นะครับ ผมก็เกินยอดขั้นต่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกดถอนเงินเลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็ได้กดถอนเงินไปเรียบร้อยนะครับ ผมก็ขึ้นประวัติการถอนเงินเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็รอเงินเข้าอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับผมอ่าโอเคนะครับ ผมก็ได้รับเงินเป็นที่เรียบร้อยละนะครับ ในส่วนของเหรียญ BNB ที่เราถอนไปนะครับ ก็ได้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของเว็บนี้เนี่ยก็ยังจ่ายเงินอยู่นะครับ ผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยก็รีบเข้าไปทำนะครับทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับ ผมสำหรับใครที่ชอบการหาเหรียญคริปโตฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ